ในวิดีโอตอนนี้มาดูอัตราส่วนเกี่ยวกับความสามารถในการทำกำไรหรือว่า Profitability Ratio นะครับ โดยอัตราส่วนแรกนะครับที่ควรรู้จักนะครับก็คือตัว Gross Profit Margin นะครับก็เอา Gross Profit หาร Revenue นะครับกำไรขั้นต้นนะครับหารรายได้นะครับ ซึ่งถ้าค่าออกมาสูง คือเรา prefer ค่าสูงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าค่าออกมาสูงเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงว่าเราตั้งราคาได้สูง แล้วก็มีการบริหารต้นทุนที่ต่ำนะครับ Operating Profit Margin นะครับก็เอา Operating Income นะครับเทียบกับ Revenue นะครับซึ่ง Operating Income ก็มาจากตัว Gross Profit นะครับแล้วก็ ลบด้วย Operating Cost นะครับผม Pre-tax Margin นะครับก็คือเอา Earning before tax นะครับ ก็คือ pre-tax นั่นเองแหละนะครับแล้วก็เทียบกับ revenue นะครับ Net Profit Margin ก็เอากำไรสุทธิเทียบกับยอดขายนะครับซึ่ง ratio เกี่ยวกับ profitability เนี่ยมันวัดความสามารถในการทำกำไรนะครับยิ่งสูงยิ่งดีนะครับเราชอบให้ ratio เหล่านี้สูงนะครับ ตระกูล Return on Investment นะครับก็คือ Return on Asset Return on Equity นะครับ Return on Invested Capital นะครับทั้งสาม ratio นะครับก็ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ Return on Asset นะครับก็บ่งบอกว่า Asset เนี่ยสร้างเป็นกำไรสุทธินะฮะสร้างสร้างกำไรสร้าง profit ได้เท่าไหร่นะครับคือวัดนะฮะวัดความสามารถของของกิจการวัดประสิทธิภาพของบริษัทนะครับในการที่จะ generate profit นะครับจากตัว total asset นะครับ ก็คือพูดถึงตัว asset utilization นะครับ อาร์ โอ อี นะครับบอกว่าผู้ถือหุ้นมาลงหุ้นแล้วนะครับจะได้ผลตอบแทนยังไงนะครับก็คือโฟกัสไปที่ return นะครับของ equity investor นะครับนักลงทุนเนี่ยมาลงทุนซื้อหุ้นนะครับแล้ว จะ ได้กำไรยังไงนะฮะ generate profit ยังไงนะครับผม Return on invested capital นะครับคือเอาตัว NOPAT นะฮะ Net Operating Profit After Tax นะฮะหารด้วย Invested Capital นะครับตัวนี้ก็เป็นการวัดนะครับประสิทธิภาพในการสร้าง ผลตอบแทนของบริษัทนะครับจาก Capital ที่ลงทุนไปนะครับซึ่ง Capital ที่ลงทุนไปเนี่ยมันก็มีทั้งส่วนที่มาจาก ทั้งที่เป็น equity และก็ debt นะครับซึ่งมันก็ reflect ตัว profitability หรือว่า value ที่ create ให้กับทั้งนักลงทุนที่เป็น ซื้อหุ้นนะครับแล้วก็ผู้ที่ซื้อหุ้นกู้หรือปล่อยกู้ให้เรานะครับโดยตัวตั้งเนี่ยนะครับ net operating profit after tax หรือว่า NOPAT เนี่ยนะครับก็ คือ อี บิท คูณหนึ่งลบ tax นะครับส่วนตัวหาร invested capital เนี่ยนะครับ invested capital มันก็คือตัว asset นะฮะ net asset ที่เราไปลงทุนนะครับซึ่งมันก็มาจาก debt และก็ equity นั่นเองนะครับ ทีนี้อีก สอง ตัวที่อยากให้เราทำความรู้จักนะครับก็คือ tax burden กับ interest burden นะครับผม tax burden เนี่ยก็คือภาระทางภาษีนะครับเอา net income นะฮะเทียบกับ earning before tax นะฮะให้ดูว่าก่อนที่จะมาเป็น net income เนี่ยมันโดนภาระภาษีไปเท่าไหร่นะครับก็คือโชว์นะครับว่ามันเหลือนะครับให้ผู้ถือหุ้นเท่าไหร่นะครับหลังจากหักภาษี ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูการไล่เรียง income statement นะครับผมทวนนิดนึงนะฮะเราก็จะมียอดขายหัก cost of goods sold มาเป็น gross profit นะหัก เอส จี แอนด์ เอ หัก depreciation นะฮะได้ operating profit นะฮะเป็น EBIT มานะครับหลังจากนั้นนะครับหัก interest นะฮะได้ earning before tax นะฮะหัก tax ได้ net income อันเนี้ยเราโยงย้อนขึ้นไปฮะเราเอา net income เทียบ earning before tax นะฮะคือ net income เทียบ อี บี ที นะครับก็คือ tax burden นะครับส่วน interest burden นะครับเราก็จะเอาเป็นภาพของตัว earning before tax เนี่ยไปเทียบกับ EBIT นะครับก็คือเทียบกับก่อนที่มันจะหัก interest นะครับเพื่อดูว่าเป็นภาระทางภาษีเท่าไหร่นะครับตัว interest burden เนี่ยนะครับมัน indicate อะไรนะครับมันก็ชี้ให้เห็นถึงผลกระทบนะครับของต้นทุนที่เป็นดอกเบี้ยนะครับต่อกำไรนะครับความสามารถในการทำกำไรของบริษัทนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว profitability ratio ทั้งหมดที่เราควรจะรู้ในการวิเคราะห์บริษัทนะครับวิดีโอตอนนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ